ของขาดอะไร อย่าไปเผลอยืมควายใครมาขี่นะ
ขับแบบนี้อย่าไปยืมควายเขาขี่นะ โอ้ เลือดใครนี่
สี
อ๋อ สี คิดว่าเลือด แม่
สีข้างบน
นี่ ดีนะไม่ตกใส่รถผม ตกใส่บังฝุ่น ดีนะเช็ดออกทัน ถ้าเช็ดออกไม่ทัน โอ้ รถหมดสวยหมดหล่อเลย รีบถอย เตรียมพร้อมที่จะถ่ายแล้วนี่ เช็ค จ้ะ
ไปขับให้มันดูหน่อย
โอ้ย ถ้าผมขับ พากันตกใจเลยแล้ว
เอาไปลองดูสิ
โอ้ย บ่เอาดอก
เอาได้
<laughs> ผมกลัวคนขับเก่าเขาไอ้นี่นะ ว่าไอ้นี่ขับแรง ขับแรงแล้วขับแรงไอ้นี่อีก
เดี๋ยวมันจะไปซื้อคันใหม่ได้
นี่ เขาบอกอยู่ เขาถามหาอู่อินตานอยู่ ว่าอู่อินตานอยู่ตรงไหน
ไอ้อันนี้มันเครื่องเท่าไหร่
ไหน 210
210 อันนี้ต่อจากดอ 206 เลย
206 306 เลยไป
ไม่ต้อง
นั่นแหละ
เรามาเสียบไหม เออ เราเฮ็ดทางไว้ให้
เออ
มึงอย่าถอยมาทางนี้แล้วว่ะ
เอาไม้เสียบเป็นหลัก หลักห้ามไปเกิน ใช่ เกินเขตแดนเขา คันนี้ชอบไปเกินเขตแดนเขานั่นนี่ นั่นแหละ เดี๋ยวเขาปรับอีก ถ้ารถใครไม่แรงอะ อย่ามาวิ่งในไซต์งานนี้ครับ โอ้ มาดูว่า โอ้ เป็นไงครับ โอ้ย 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 แค่นี้ไปไม่ไหว ชิบหายแล้ว อย่างนี้เดี๋ยวถ้าขับแบบนี้นี่ เออ โอ้ย มันเป็นยังไงอาการมันนี่ โอ้ย ออกตัวแทบจะไม่ออก โอ้ โอ้ แรงแต่ควัน รถทำไมไม่แรงอะ ขับแบบนี้อย่าไปยืมควายใครขี่เด้อ โอ้ อ่ะ ตีท้ายหน่อย ตีท้ายหน่อย ให้สังกะสีมันสั่นสะเทือนหน่อย
ให้เขาติดตัวหน่อย
ใช่ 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 โอ้ย พรึม โอ้ ดูสั่นเลยนั่นน่ะ สั่นเลยนั่นน่ะ <laughs> โอ้โห สั่นปึ๊บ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 เลย โอ้ แรง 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 แรงแต่ท้ายแหละครับ คนนี้เติมยังนี่ สงสัยยังไม่เติมเลยนี่ ต้องได้ให้พี่ซื้อของให้เขาเติมหน่อย เหมือนของเขาขาดนะ คันเร่งเหยียบไม่ค่อยมีแรง โอ้ โอ้ บดย่ำแล้ว ย่ำแล้ว ย่ำอีก เออ อะไร เครื่อง 306 บ่นี่
อันนี้เครื่อง 36
36 โอ้ เดี๋ยวผมเอารถผมย่ำให้ก็ได้ นั่นเด้ รถบดน้อยนั่นน่ะ จอดไว้ทำไรนั่นน่ะ เอามาบดเลย น้ำมันใคร น้ำมันบริษัทตัว นี่ เอามาบดเลย ทัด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  เดี๋ยวผมบดให้ เดี๋ยวผมบดให้
โอ้ เดี๋ยวรถมันไม่จม เดี๋ยวไม่มีคลิป
ช่วงนี้ก็ถ่ายประมาณวันละคลิปพอ โอ้ ยังใช้ได้นะนี่ เอาไปใช้ที่บ้าน
อะไร
ใบตัด
โอ้ ผมทิ้งเยอะกว่านี้อีก
นี่ ลวดอีก โอ้ เดี๋ยวมาดูสมบัติยาย <laughs> จะแรงขนาดไหน โอ้ โอ้ ขวางทางครับ ขวางทาง แมคโครน้อยขวางทาง โอ้ เคลื่อนให้อย่างไวเลย โอ้ โอ้ ถอยไปเมื่อกี้ครับ เนิบๆ เลยครับ เนิบๆ เนี่ย คันนี้นะครับ โอ้ 306 เครื่อง 306 ขุดถึงนี่แล้วครับ เนี่ยถึงถนนแล้วครับ ได้ประมาณ 2 ล็อก 3 ล็อก เว้นทางให้รถเข้าไปครับ สำหรับผมว่าขุดทางออกเลยนี่ ทางตรงนี้อะ เนี่ย ก็เหลืออีกประมาณ ทางนู้นเสร็จแล้วครับ เหลืออีกสองล็อก ก็ล็อกหนึ่งแหละ สอง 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 ล็อกหนึ่ง สอง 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 <laughs> เขาว่าให้ทำถึง 2 ทุ่ม ป๊าด 2 ทุ่ม 2 ทุ่มมันจะพอได้ 2 ทุ่มนะ 5 ชั่วโมงเลยอะ โอ้ ถอยเข้าไปได้อยู่ โอ้ ตรงนี้ก็ น่าจะปูนไม่ได้มาเทนะ เทพื้น โอ้ บางคนก็เลิกงานไปแล้วครับ เขาเลิกตั้งแต่ 4 โมง 40 ตอนเข้างานก็ 7 โมง 40 ครับ ขับไปเรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ เนิ่มๆ เนิ่มๆ วันนี้น่าจะไม่ได้กลับบ้านนะ กว่าจะได้วิ่งก็นู่นปาไป 2 โมง 2 โมง 3 โมงแหละ ตีไปเลย 3 โมงครับ 3 โมงเย็น บ่าย 3 รถแมคโครเสียครับ น่าจะเสียไดชาร์จ ทำทางใหม่คือกลับกลายเป็นยากเลยครับ ถ้าใช้ทางเก่าฮะ แอบกำแพงฝั่งนู้นนะครับ แอบกำแพงตรงที่เคยวิ่งนะครับ ไปถมฝั่งโน้น ฝั่งโน้นมันแข็งแล้วครับ อันนี้ไปถมใหม่ แล้วก็ดินมันก็เปียกอยู่นะครับ กลับกลายยากเลยครับ แล้วก็นานด้วยครับ เขาว่าติดสายไฟ สายไฟอะ ทีแรกอะ ไม่สมควรยกขึ้นมานะครับ คือไว้ข้างล่างถูกแล้วครับ ที่นั่น ตอนนั้นเอาดินกลบไว้นะครับ เขามายกขึ้นใหม่ ขึ้นอีก